รับแล้ว ตั้งชื่อให้มันไปในแท็กแล้วมันมีการปรับหรือแก้ไข มันจะออกจาก
มึงดูได้กระต่ายอยู่นะ
มันจะไม่อยู่ในหลังในแท็กเดิมนะเพราะฉะนั้นเราต้องคลิก
ปากแม่มึงโคตรคักบอก
แม่นที่เราบ่รู้ว่ามันใส่จั่งใด
เข้าไปแล้วไปเลือกเข้าแท็กใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จะบ้า
นะครับ เนี่ยมันถึงจะเข้าไปใหม่
จะอ้วกแล้ว อยากกลับไปนอนอยากกลับไป
คราวนี้จั่วครับ
แล้ววีนหัว
จั่วทำยังไง จั่วตัวนี้ก็
อยากบ่มี
ใช้คำสั่งดินสอธรรมดาครับ ขีดตามองศาเลยครับ มันจะขึ้นเป็นชมพูให้เราอยู่แล้ว
ชมพูชมพูชมพู
ไม่เป็นไร
ขีดมาขีดเป็นจั่ว
ชมพูชมพูชม
ลัดขั้นตอนเลย
ขีดให้เป็นจั่วแบบนี้นะ ผมก็ปิดแท็กก่อน ปิดแท็กหลังคา2
มีแทงหลังคาสอง
พอเราขีดเป็นจั่วแล้วก็ดึงความหนาเท่ากับผนังเลยครับ 10 เซน จุดหนึ่ง enter
เส้นสีชมพูชมพูได้ล่ะ
แล้วก็คลิก 1 2 3 เป็นจั่ว เมคคุบไว้
ของแถวเราก็โอ้ที่ชมพูเห็นแล้ว เจนำไม่นานนะ
เราก็จะได้ตัวจั่วขึ้นมา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้ดินสอ ขีดเข้าไป องศาก็เอาเมาส์มาจิ้มหาองศาโดยเอาเมาส์มาจิ้มกับขอบนอกก็ได้เพื่อให้มันจำองศา เสร็จแล้วก็ดึงกลับไปมันจะขึ้นสีชมพูให้ เราก็ขีดตามลงไป
อ๋ออีหยังวะ
เอาเมาส์มาจิ้มขอบเพื่อให้มันจำ
ปิดหลังคา
เสร็จแล้วก็ดึง ถ้ามันขึ้นชมพูเราก็ดึง
อ๋ออย่างอันนี้บอกถึง
โอเค
มา
สีชมพูให้กูเลยอ่ะ
ได้ละ
มันก็จะได้ความได้เป็นรูปจั่ว ฝั่งนู้นด้วย ทำฝั่งเดียวก็ได้ เดี๋ยวค่อย copy ไป แล้วเราก็ปิดหลังคาหนึ่ง นี่ อย่างนี้เราก็ดึงความหนามันซะ แล้วก็คลิก 1 2 3 เมคคุบไว้ เสร็จแล้วก็ copy ไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย
นี่แล้ว
นี่มันก็จะได้จั่วหลังคา สองฝั่ง ใส่ลายนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใครต้องการใส่ วัสดุให้มันดูมีมิติ ดูมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปที่ Material นะครับ Material อย่างผนังนี่ผมใส่เป็นหมวด
แมทธิว
คอนกรีตธรรมดาฉาบเรียบก็คลิกเข้าไป
แมท
คลิกไปธรรมดาเนี่ย ขัดมัน หลังคาอยากได้เป็นลายหลังคาก็ไปที่ หมวด Roofing Roofing แล้วก็ไปผมมาเลือกเป็น Metal Sheet แล้วก็ขีด แล้วก็เทไป อยากเปลี่ยนสีก็ เลือก ที่หลังคาแล้วว่ามันจะมีคำว่า edit อยู่นะ edit คือแก้ไข
อันนี้เอาออกมาประมาณนี้บ่แพรว
นะครับปรับสีหลังคาได้
รอกำแพงเลยบ่
แม่น
ปรับขนาดหลังคาได้
ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง
อิหยังก่อน
ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง
อ๋อมีใส่รองเท้าไม่ใช่เหรอ
นี่ นะครับ ตรงคำว่า edit นะ อันแรกตรงนี้จะเป็นหมวดก่อน หมวดของวัสดุ
เปิดหลังคาหนึ่ง
มันแยกตามหมวดเป็นผนังเป็นสีเป็น
แล้วแต่หลังคาสองนี่ยังบ่ค่อยเอา
roofing ก็คือเป็นหลังคาใช่ไหม
ได้ละ
มีไม้ มีอะไรก็ว่าไปเลือกผมก็เลือกตัวนี้
อ้ายเหลือตัด
เสร็จแล้วเราก็เอามาเทได้เลย เทเข้าไป นะครับ
ทำไมเธอบ่ปิดหลังคาไป มันต้องในเบิดหลังคา
เอาคร่าวๆนะ ก็เทไป
อืม
ให้เห็นเป็นลายหลังคา
เบิกมาขนาดพอกำแพงเลย
ใจเย็น
เฮ้ยตัดมาได้อะ ตัดหัว ตัดหัวหมา
ตามเขาตัวไหม เอ้า วาดไม่บ่เนี่ย
จั่วหน้าจั่วหน้าจั่วก็ใส่เป็นเลือกเป็น
หรือจะก๊อปมาก็ได้
แล้วก็เฮ็ดอิหยังอีก
ใส่สีนี่ ตัดยังว่าเป็นอยู่ใส่สีไปเลย
เอ้าแล้วอันกล้อง
เลือกเป็นผนัง
นี่บ่ต้องใส่ก็ได้บ่
ไม้
ใส่ดิมันต้องเอามาตัดจั่วของอันหลังคาหนึ่ง
แล้วก็ edit แก้ลายระยะมัน
ข้างในเราบ่ทันลบอยู่เด้
อือเขาก็ยังบ่ลบ
มันต้องลบบ่
ลบอันไหน
เนี่ย
แม่มันต้องได้ตัดมันต้องเอามาตัดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปิดเบิ่งคลิปเอา อันใดมาหลังคาได้วะ
เนี่ยก็จะได้แบบนี้ ใส่คร่าวๆพอนะ ไม่ต้องไปใส่รายละเอียด เอาแค่ หรือใครไม่ใส่ก็ได้ให้เห็นขาวดำธรรมดาก็ได้
เป็นอยู่
ไม่คือกุด
อิหยัง
คือกุดเนี่ย
ไม่ใช่สีนั่นนะมึงกับมึง โอ้นี่บอกสีนี่เดี๋ยวบอก เอาสีโอ้ โอ้ให้เอาสีนี่
อุ้ย สีมันมี
แล้วมันปรับมันจังไดวะ
สีพาสเทล
อ๋อมันสีพาเทลอะไรนี่
อุ้ย